ใครที่แบบกำลังโดนปฏิเสธงานปฏิเสธจากคนรักหรืออะไรอย่างงี้มาทางนี้ กูก็โดนปฏิเสธค่ะ ล่าสุดกูทำงาน influ แล้วเหมือนประมาณว่า คือ condition เขาอะบางอย่างที่มันไม่ได้ถูกใจเราเว้ยเออเราก็เลยแบบขอหยวนได้ไหมว่าแบบเออไม่อย่างเงี้ยได้ไหมท้ายสุดแล้วเขาก็เลย cancel งานเราไป อย่าคิดนะว่าแกเป็นคนเดียวที่เจอปฏิเสธ แต่วันนี้ฉันจะมาให้กำลังใจพวกแกก็เหมือนให้กำลังใจตัวเองด้วยโอเคปะ การที่เราโดนปฏิเสธแปลว่าสิ่งสิ่งนั้นมันไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรก สมมุติว่าแกไปสมัครงานที่หนึ่งแล้วงานที่ที่นั้นอ่ะมันมีเงื่อนไขบางอย่างที่แกรับไม่ได้ บางครั้งแกก็อาจจะเสียดายเงิน แต่ว่าแกก็เลยบอกปฏิเสธไปว่าเออขอไม่เอางานนี้ดีกว่า มันก็จะมีความเสียดายเงินลึกๆอยู่ในใจ แต่ว่าอยากให้แกชื่นชมตัวเองอย่างหนึ่งว่าแกกำลังเคารพตัวเองอยู่ เพราะว่าสิ่งเนี้ยเราไม่โอเคจริง ๆ เราเลยตัดสินใจที่จะปฏิเสธเข้าใจปะแล้วทุกครั้งที่แกเจอปฏิเสธให้แกท่องไว้ว่า ฉันจะเจอสิ่งที่ดีกว่าเสมออ่ะท่องค่ะ ฉันจะเจอสิ่งที่ดีกว่าเสมอ ฉันจะเจอสิ่งที่ดีกว่าเสมอ ฉันจะเจอสิ่งที่ดีกว่าเสมอเหมือนผู้ชายอ่ะ แกลองคิดดูนะคนที่แกอกหักมา แต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนมีแต่ดีขึ้นใช่ไหม เพราะว่าแกเรียนรู้จากบทเรียนเก่าๆเพื่อหาผู้ชายใหม่ๆที่มันดีขึ้นใช่ปะการงานก็เหมือนกัน ฉันเจอปฏิเสธมาเยอะมาก แต่ว่าเราเจองานที่ไม่ใช่เพื่อในอนาคตเราเจองานที่ใช่ไม่ใช่หรอ อย่างที่ฉันเคยเล่าให้ฟังอ่ะมันมีงานหนึ่งอ่ะที่ฉันชอบมากเลยสมัยก่อนอ่ะงานไลฟ์สดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ซึ่งตอนนั้นอ่ะฉันคิดว่างานตรงนั้นอ่ะมันเงินเยอะมากเลยแต่ว่าฉันโดนปฏิเสธไปฉันเสียใจไปแบบ แอบเสียใจไปหลายวันเลยอะแต่ถ้าสมมติว่าตอนนี้ฉันยังรับงานนั้นอยู่ปัจจุบันฉันก็คงไม่ได้เป็น influ ที่ คือรายได้อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่ามันก็เยอะกว่าสมัยก่อนที่ฉันทำงานไลฟ์สดอะแกเข้าใจปะเพราะฉะนั้นอย่าเสียดายในสิ่งที่เราได้ตัดสินใจลงไปแล้ว อย่าเสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำลงไปแล้ว มันแก้อะไรไม่ได้ ให้เชื่อมั่นว่าเดี๋ยวสิ่งที่ดีกว่ามันจะเข้ามาเว้ยและมันก็เป็นอย่างนี้ทุกรอบ